พอแต่เฮียโตเลาไปโพสต์ในเพจคนหางานก็คือเพิ่นเป็นช่างก่อสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วมันก็มีคนมาสมัครงานอีหลีเด้เพิ่นก็เลยบอกเจี๊ยบว่ามื้ออื่นน่ะมื้ออื่นน่ะอย่าไปไสเด้อ
นั่น โพสต์ บัดนี้ พยายาม
เจี๊ยบก็เลยถามไปว่าเอาแม่นหยังตาอ้วนจะมีอิหยังบ่เฮานัดสัมภาษณ์งานไว้ผู้หนึ่งก็ว่าเอาสัมภาษณ์งานแนวใดบัดนี้ตาอ้วนเลาก็เลยบอกเจี๊ยบว่าเฮาบ่ได้เว้าสู่ฟังตัวสิมีพนักงานก่อสร้างมาสมัครงานอยู่นำเฮาผู้หนึ่งที่เฮาบ่เว้าสู่เจ้าของฟังนั่นก็คือบ่รู้ว่าเขาสิมาเล่นมาอีหลีแนวว่าตั้งแต่เฮาโพสต์ไปคนโทรมาละสิบกว่าคนพู้นล่ะบางคนก็ขอเงินค่าเดินทางก่อนบางคนก็เบิกค่าน้ำมูกน้ำมันเบิกค่าเติมเงินจั่งซั้นจั่งซี้โอ๊ยบ่เชื่อใจผู้ใดทั้งนั้นล่ะว่าลุงคนนี้ล่ะแลเลาตามงานดีแท้เดะ
พอดี ก็ว่า นี่ ว่า ว่า สาเหตุ เราก็ บาง เราก็เลย ว่า
เราก็ถามเฮาว่าสิรับผมบ่ครับ
เอ๊ะ
เฮาก็เลยเห็นเลาโทรมาดู๋ต่อดู๋แสดงว่าเลาอยากเฮ็ดงานถ่อนตั่วเนาะเจ้าว่าบ่เจี๊ยบก็เลยว่าโอโอเคโอเคเผื่อว่าเพิ่นมาแล้วเจ้าของบ่อยู่ก็เอิ้นเฮาแล้วกัน
แสดง เจี๊ยบ
เอ้าถ้าให้ข้อยไปสัมภาษณ์ข้อยสิรู้เรื่องก่อสร้างติพ่อใหญ่อ้วน เฮาบอกไว้ซื่อๆห่าเที่ยตอนที่เพิ่นมาน่ะเฮาบ่อยู่เฮาอยู่เฮาก็สิสัมภาษณ์เองล่ะแม่เว้ากันสองคนอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มก็เทิงเถียงกันเด้พี่น้องว่ามันบ่ได้เป็นการวางแผนล่วงหน้าก็บ่รู้มาก่อนว่าเพิ่นสิมามื้อนี้อีกอย่างหนึ่งเฮียโตก็ย้านเพิ่นบ่มาคือกันล่ะค่ะคันสิเว้าสู่เมียฟังนั่นแล้วพอแต่ฮอดมื้อนัดหมายเพิ่นก็มาอีหลีในขณะนั้นเจี๊ยบบ่ได้ลงไปดอกค่ะเนื่องจากว่าเฮียโตยังอยู่อู่อยู่สัมภาษณ์เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วเฮียโตก็ได้โทรเอิ้นเจี๊ยบลงไปเด้บัดนี้ลงมานี่ดูลงมานี่ดูลงมาเบิ่งหน้าลูกน้องดูนี่สิเอาบ่เอาสิตัดสินใจแบบใดก็มาเบิ่งซอยกันเพิ่นว่าเลยบอกว่าโอเคโอเคอีกสักพักนึงเดี๋ยวเฮาลงไปพอแต่เจี๊ยบลงไปแล้วเพิ่นก็สวัสดีเจี๊ยบนั่นล่ะค่ะทักทายกันสัมภาษณ์กันเบื้องต้นเลยได้ฮู้ที่ไปที่มาของกันและกันเฮียโตเลาก็ถามว่าเคยเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ไสมาแหน่ก็บอกไปละค่ะว่าเราเคยเฮ็ดนั่นเคยเฮ็ดนี่ปูนเราก็เฮ็ดเป็นงานไม้ผมก็เฮ็ดเป็นครับถือว่าตอบโจทย์พ่อใหญ่อ้วนโพดแล้วว่าเราอยากได้ช่างเป็นทั้งงานปูนและงานไม้อยู่แล้วจั่งซี้นะขณะที่เลาโทรบอกข้อยเลาก็มีการบอกนำเด้ว่าเจี๊ยบคนนี้น่ะเฮามักเพิ่นอยู่เดะสิสไตล์บ่ค่อยปากแหมเฮารับเลาไว้เนาะเจี๊ยบก็เลยถามต่อว่าตาอ้วนตาอ้วนถามเรื่องเงินเดือนเพิ่นไปล่ะว่าเงินเดือนเพิ่นน่ะสิเท่าใดโตก็เลยว่าข้อยถามแล้วข้อยถามแล้วข้อยถามเพิ่นเบิดทุกอย่างแล้วเด้เจี๊ยบแต่ที่ข้อยเอิ้นเจ้าลงมานี่คืออยากมาถามเจ้าอีกเทื่อนึงว่าเจ้าสิเอาเลาบ่เจ้าสิรับเลาบ่
โอ้ย แต่ถ้า แนว ไผ อีก ดัง พอแต่ พอแต่ เฮ็ด เราก็ งาน ครับ แนว ค่ะ เจ็บ เลา เจ้าได้ เฮ็ด คือ เจ็บก็เลย
ว่าเอ้าเดี๋ยวเจี๊ยบลงไปเดี๋ยวนี้ล่ะซั้นนะพอแต่ไปฮอดเจี๊ยบก็ไปอ่านใบสมัครงานเลาล่ะค่ะอายุก็เป็นพ่อลูกพ่อเมียบ่ทันได้เฒ่าปานใดผู้ชายลักษณะโตน้อยๆสัมภาษณ์เบื้องต้นก็รู้ว่างานก่อสร้างหม้องใดเจ้านายบ่โกงค่าแรงก็จ่ายช้าจ่ายบ่ครบบ่เต็มจ่ายบ่เป็นเม็ดเป็นหน่วยอยู่บ้านก็คองถ้าอยากถ้ากินมีภาระก็คือต้องส่งลูกเรียนสองคนผู้ใหญ่ก็เรียนอยู่ปวชปวสแล้วล่ะค่ะปัญหาทางการเงินนี่ล่ะเฮ็ดให้ผมต้องดิ้นต้องรนว่าผมก็เป็นเสาหลักของบ้านหาเงินส่งลูกส่งเต้าเรียนของผมก็อยู่บ้านอยู่นำลูกนำเต้านั่นล่ะครับเราเคยเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้มาโดนแล้วบ่ย้ายไปหม้องหั้นย้ายไปหม้องนี้ผมน่ะคนหนองบัวลำภูครับก็เลยอยากเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆบ้านอยากเร่ร่อนย้ายหน้าย้ายหลังตามไซต์งานแล้วแหมครับผมก็เห็นเข้าใจถึงความรู้สึกเด้ค่ะคนเฮาถ้ามันมีความรับผิดชอบอิหยังที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังเห็นแต่ของเป็นเสาหลักของบ้านมีรายได้ที่มันบ่มั่นคงพร้อมก็เฮ็ดให้เจ้าของเกิดสภาวะความเครียดก็เลยมาเปิดเบิ่งเพจคนว่างงานคนหางานคนตกงานเลยเห็เห็นเฮียเพิ่นโพสต์รับสมัครพอดีค่ะ
เป็น ไปเฮ็ด ผู้อยู่ ผม ลูก ครับ แนว เมีย เอ้า ผมก็ บ่ ฟัง ค่ะ เห็น มัน ผม ก็เลย
ผมก็เลยลองตัดสินใจโทรมาถามเบิ่ง ในขณะนั้นผมก็เฮ็ดงานอยู่หม่องเก่าอยู่
เทิง
ย้านออกกะทันหันก็ย้านเพิ่นบ่ให้เงินเด้ค่ะ เพิ่นก็เห็นจ่ายยากอยู่แล้วนั้นพอเฮาฮู้ลึกตื้นหนาบางกันแล้วก็เลยว่าบ่ต้องเว้าอิหยังหลายดอกไป
จาก เจ้า
แล้วอยู่หม่องเก่าอะเพิ่นจ้างมื้อละเท่าใดล่ะคะ ลุงเลาก็เลยบอกว่าเลาเคยได้มื้อละสี่ร้อยสี่ร้อยเนี่ยมีงานค่อยได้เด้ค่ะ
ค่ะ มื้อละสี่